สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผม เครื่องกดเจลหรือจ่ายเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัติ พร้อมเสียงต้อนรับและเสียงขอบคุณนะครับ ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno นะครับ ATmega สามสองแปด พี นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์อินฟราเรดที่จะทำให้ที่ในการตรวจจับบริเวณมือของผู้ใช้งานเมื่อเข้ามาใกล้นั่นเองนะครับโดยนะครับถ้าเกิดมือเข้ามาใกล้นะครับ ตัวสัญญาณอินฟราเรดตัวนี้นะครับก็จะสะท้อนกับฝ่ามือของเราและสะท้อนกลับไปยังตัวรับนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปยังตัว Arduino Uno ของเรา เพื่อให้ตัว Arduino Uno ของเรานั้นนะครับทำการสั่งให้ตัวปั๊มน้ำ ดี ซี ขนาด สิบสอง โวลต์ขนาดเล็กซึ่งอยู่ภายในกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีร่วมกับตัวระบบควบคุมเนี่ยนะครับทำการดูดแอลกอฮอล์จากขวดที่อยู่ด้านหลังนะครับ ปั๊มขึ้นมานะครับแล้วก็ผ่านสายยางขนาดเล็ก เพื่อให้ตัวแอลกอฮอล์หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นั้นนะครับไปยังมือของผู้ใช้งานนั่นเอง นอกจากนั้นนะฮะยังมีฟังก์ชันพิเศษนั่นก็คือมีเสียงสำหรับในการต้อนรับด้วยนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดมีมือเข้ามาใกล้ครั้งแรกนะครับ ก็นะครับจะมีเสียงคำว่านะครับ กรุณานำมือเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรานำมือออกไปนะครับ ก็จะเป็นการเสียงขอบคุณนั่นเองนะครับสำหรับแหล่งจ่าย power supply ของเราในส่วนของตัวโปรเจกต์ตัวนี้เราก็จะใช้ในส่วนตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะฮะกระแสไม่ต่ำกว่านะครับ ห้า แอมป์ เนื่องจากว่าตัวปั๊มนั้นนะครับค่อนข้างที่จะกินกระแสค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ฉะนั้นขณะที่มาทำงานจึงต้องใช้ power supply ที่จ่ายกระแสได้ค่อนข้างเยอะครับ โดยเสียบเข้ากับตัวแจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านข้างกล่องนะครับ โดยมีแกนในเป็นบวกนะครับ แกนนอกเป็นลบนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาดนะครับและสำหรับการทดสอบครับก็ไม่มีอะไรยากครับ เพียงแค่นะครับจ่ายไฟเข้ากับตัวเครื่องของโปรเจกต์ของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ ครั้งแรกนะครับของตัวเครื่องเราก็จะมีเสียงต้อนรับออกมาว่าขอบคุณครับนั่นเองนะครับ ก็จะรอจนกว่านะครับ จะมีมือเข้ามาใกล้ในส่วนตัวเซนเซอร์สำหรับตัวนะครับสารละลายแอลกอฮอล์นะครับที่อยู่ด้านหลังขวดตรงนี้นะก็สามารถใส่เข้าไปได้นะที่นี้ผมทำการทดสอบโดยใส่เข้าไปนิดเดียวนะครับ เมื่อถึงเวลาน้ำก็จะดูด สามารถที่จะทำการปรับระดับนะครับการปั๊มแอลกอฮอล์ได้นะครับ ผ่านทางตัว limit ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้แอลกอฮอล์ออกมาไหลสุดก็ปรับนะครับทางไปทางด้านบนสุดเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดต้องการน้อยๆก็ปรับไปทางตรงกลางก็ได้นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับลองนำมือเข้าไปใกล้ๆในส่วนตัวเซ็นเซอร์นะครับ
กรุณายื่นมือมาครับ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับ ประมาณนั้นนะครับ
ขอบคุณครับ
คือนะครับตัวเครื่องนี้ผมเขียนโปรแกรมไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีมือเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะมีเสียงบอกว่านะครับให้ยื่นมือมา และนอกจากนั้นครับหน่วงเวลาอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า วินาที เพื่อรอให้คำสั่งเสียงอันแรกนั้นหมดไปก่อน ถึงจะมีคำขอบคุณออกมาเมื่อเรานำมือออกจากเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ
กรุณายื่นมือมาครับ ขอบคุณครับ
นะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับฉะนั้นนะครับตัวเครื่องตัวนี้เราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานอย่างเช่นนะครับเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัตินะครับจ่ายเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัติโดยที่เรานะครับไม่จำเป็นต้องไปกดเพื่อนะครับลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆนั่นเองนะครับ
กรุณายื่นมือมาครับ ขอบคุณครับ
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
กรุณายื่นมือมาครับ ขอบคุณครับ
นะครับสำหรับการ limit แอลกอฮอล์นะครับนี้ผมจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณสองวิในการจ่ายแอลกอฮอล์นะครับถึงแม้ว่าเราจะนำมือเข้าไปค้างที่ตัวเซนเซอร์ก็จะไม่จ่ายแอลกอฮอล์ออกมาตลอดนะครับเพื่อเป็นการประหยัดแอลกอฮอล์ที่อยู่ในขวดด้วยนั่นเองนะครับ
กรุณายื่นมือมาครับ
นะครับเมื่อแอลกอฮอล์หยุดไหลก็สามารถชักมือออกมาได้
ขอบคุณครับ
ซึ่งปริมาณนี้ก็จะนะครับมากพอสำหรับในการล้างมือต่อครั้งนั่นเองนะครับ
กรุณายื่นมือมาครับ ขอบคุณครับ กรุณายื่นมือมาครับ ขอบคุณครับ
นะครับก็จะประมาณลักษณะแบบนี้นะครับฉะนั้นครับจึงสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับจริงๆนะครับสามารถติดกับโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าที่มีบริเวณคนพลุกพล่านเพื่อทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคในบนฝ่ามือเพื่อลดการแพร่นะครับของเชื้อโรคต่างๆได้นั่นเองอย่างเช่นเชื้อโควิดนั่นเองนะครับ
กรุณายื่นมือมาครับ ขอบคุณครับ กรุณายื่นมือมาครับ ขอบคุณครับ
ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับระบบกดเจลแอลกอฮอล์อัตโนมัติควบคุมด้วยตัว Arduino Uno พร้อมเสียงต้อนรับขอบคุณครับและกรุณายื่นมือมาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ